สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนไปอ่านนะคะ บทร้อยกรอง เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนเขียนความดีของตัวเองใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนกันมาคนละสิบข้อ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนักเรียนมีความดีของตนเองนั้นมากมายนะคะ จนเขียนไม่หมดเลยทีเดียวใช่ไหมคะ คนเราทุกคนนะคะ เมื่อทำความดีแล้ว เราก็จงทำดีนั้นต่อไปนะคะ สิ่งไหนที่คิดว่าดีแล้วและไม่ได้เดือดร้อนใคร เราก็ทำต่อได้นะคะ ไม่ต้องหวั่นไหวต่อคำพูดของใครทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะนักเรียน อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ครูก็จะพานักเรียนไปลองอ่านบทความนะคะ เนื้อหาดีๆ ในหนังสือเรียนของเรานะคะ เราไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูที่บทที่ห้านะคะ ทำดีอย่าหวั่นไหว หน้าที่หกสิบสามนะคะ นักเรียนเปิดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านเนื้อหาในแต่ละครั้งเนี่ย เราก็ต้องมาอ่านบทนำเรื่องก่อนนะคะ ก็จะเป็นกาบยานีสิบเอ็ดนะคะ บทนำเรื่องเป็นเรื่องการสรุปเนื้อหาทุก ทุกอย่างที่อยู่ในเล่มนี้เลยในบทนี้นะคะ อ่า เราไปอ่านบทแรกกันเลยนะคะ บทนี้ครูอาสาชวนกันมาเล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่าน นำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัส บรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนัน สี่คำพลันเป็นบทกลอน อ่ะ นักเรียนสังเกตในบทที่หนึ่งเนี่ยนะคะ จะพูดเรื่องของเนื้อเรื่องนะคะ ก็คือครูอาสาใช่ไหมคะ บทนี้ครูอาสาชวนกันมา มาทำอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ มาเล่านิทานให้กับเด็กน้อยฟังใช่ไหมคะ อ่า ให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านเขียน แล้วก็นำอาหารมาแบ่งปันด้วย เดี๋ยวเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรเนี่ย เราจะไปติดตามตอนต่อไปนะคะ ส่วนหลักภาษาเรื่องนี้ก็จะสอนให้นักเรียนเรื่องคล้องจองคำสัมผัสคืออะไรคะ คือคำคล้องจองและก็คำสัมผัสใช่ไหมคะ อ่า เราจะเรียนเรื่อง อะไรเอ่ย เรียงร้อยถ้อยจำนานสี่คำพลันเป็นบทกลอนก็คือคำที่นำมาเรียงกันสี่คำแล้วเป็นบทกลอนเขาเรียกว่ากลอนสี่นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันค่ะ ค่ะเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะนักเรียนเปิดหน้าหกสิบสี่เลยอ่ะเดี๋ยวครูจะพานักเรียนอ่านในหนึ่งบทก่อนนักเรียนบางคนสงสัยว่าหนึ่งบทที่ครูพูดนั้นคืออะไรเป็นยังไงใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนเรามาดู อ่านอ่านเป็นร้อยแก้วก่อนนะคะมาแล้วมาแล้วอ่ามีเครื่องหมายตกใจด้วยอ่าก็ตกใจนะคะมาแล้วมาแล้วครูแก้วของเราวันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจอ่ะคือเนี่ยสี่วรรคเนี่ยนะคะก็คือหนึ่งบทใช่ไหมคะอ่ะ สี่วรรคเนี่ยเป็นหนึ่งบท อ่า อันนี้คือหนึ่งบทนะคะ มาแล้วมาแล้วนักเรียนสังเกตคำว่ามาแล้วมาแล้ว ครูแก้วของเราไปดูวรรคที่สองวรรคที่หนึ่งมาแล้วมาแล้ววรรคที่สองครูแก้วของเราอ่ะแล้ว อ่าเดี๋ยวครูโยงเส้นให้ดูนะแล้วไปสัมผัสกับคำว่า อะไรคะกับวรรคที่สองนักเรียนลองสังเกตดูสระแอวอแหวน อ่า คำว่าแก้วนั่นเองนะคะสัมผัสคำว่าแก้วอ่าต่อไปนะคะ วันนี้วันเสาร์อ่านักเรียนย้อนกลับไปดูคำว่าของเราเราคล้องจองกับคำว่าเสาร์อ่าครูจะโยงให้นักเรียนดูนะ ต่อไปคอยเฝ้าด้วยใจ อ่านักเรียนเห็นเสา คำวรรคที่สามไปสัมผัสกับคำว่าเฝ้านั่นเองนะคะ อันนี้คือบทที่หนึ่งจบไปแล้วต่อไปเราจะขึ้นบทที่สอง บทที่สองเนี่ยจะมีคำสัมผัส เหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่าใจ มาสัมผัสกับบทที่สองคือคำว่าใสอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะครูจะโยงให้ดูนะอ่ะแบบนี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปฝึกโยงเส้นสัมผัสในหนังสือหน้าหกสิบสี่มาส่งครูนะคะ ค่ะต่อไป ถือถุงใบใหญ่ใส่อะไรนะ อ่ะ เรากลับมาดูบทที่สองใหม่นะคะครูแก้วมาคู่ กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฟวิ่งไม่ลดละรีบถือกระบะจะไปช่วยครู เป็นอย่างไรคะนักเรียน พอจะสรุปเรื่องได้ไหมคะสามบทนี้อ่ะฟังใหม่นะ มาแล้วมาแล้วครูแก้วของเราวันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่กลับกับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ใส่อะไรนะจ้อยแดงแท่งไฟวิ่งไม่ลดละรีบถือกระบะจะไปช่วยครู อ่าก็คือวันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะก็มีครูแก้วแล้วก็ครู สดใสนะถือถุงเนี่ยใบใหญ่เลยใส่อะไรแล้วใครวิ่งไปรับครูคะลูก จ้อยแดงแท่งไฟใช่ไหมคะวิ่งไปรับครูเลยเขาถืออะไรไปด้วย ใช่ค่ะถือกระบะนั่นเองนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องฝึกอ่านจนครบบทหนึ่งเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะพานักเรียนอ่านหน้าที่หกสิบสี่ก่อนนะคะแล้วที่เหลืออีกสามหน้านักเรียนไปอ่านเองนะคะอ่าอ่านเป็นการบ้านเนาะ อ่ะเรามาต่อนะคะ จ้อยแดงแท่งไฟวิ่งไม่ลดละรีบถือกระบะจะไปช่วยครู ถุงมีขนม ข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดูหนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญเกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่ มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดี มีเรื่องมาเล่า นิทานก่อนเก่าเอ้ามาไวๆ ตัวเล็กนั่งหน้าถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไป ดีไหมพวกเรา ดีครับค่ะครูพวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามีเศรษฐีพ่อไม้ เลี้ยงดูลูกชายเช้าสายห่วงใย มีลูกเป็นหนุ่ม ชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไป ฝากให้บทบวชเรียน วัดพ่อเคยบวช ท่องสวดอ่านเขียน ให้ลูกภาคเพียร ปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหารศีลทานกุศล พระลูกเวียนวนท่องบนตำนาน ค่ะเป็นอย่างไรคะพออ่านหน้าที่หกสิบสี่ทั้งหมดแล้วเนี่ย นักเรียนพอจะสรุปเรื่องได้ไหมคะ อ่าก็คือยังไงคะคุณครูแก้วคุณครูสดใสเนี่ย ทุกๆวันเสาร์เนี่ยก็จะ มาหาเด็กๆใช่ไหมคะถ้านักเรียนสังเกตดูในรูปเนี่ยก็คือเด็กๆที่อยู่ในแคมป์ใช่ไหมคะแคมป์คนทำงานก่อสร้างใช่ไหมคะเด็กๆก็มารับ ก็มานั่งฟังครูเล่านิทานคุณครูก็มาสอนเด็กๆให้อ่านเขียน ออกอ่านออกเขียนได้นะคะเพราะว่าเด็กๆเหล่านี้เนี่ยจะไม่ได้ไปโรงเรียนคุณครูก็สละเวลาเนี่ยมาสอนเด็กๆแล้วก็เอาขนมจากผู้ใจบุญเนี่ยมา แบ่งให้ด้วยเด็กๆก็ดีใจนะคะมารับคุณครูแล้วก็มาล้อมวงกันฟังนิทานจากครูทุกๆวันเสาร์ด้วย นะคะเรื่องที่คุณครูเล่าให้ฟังนี่เป็นเรื่องอะไรคะ เรื่องของเศรษฐีพ่อไม้ใช่ไหมคะ อ่ะเศรษฐีพ่อม่ายเนี่ยเขาก็มีลูกชายเป็นหนุ่มแล้ว ก็อยากจะให้ลูกเนี่ยได้ฝึกได้ฝนได้บวชเรียนก็เลยให้ลูกเนี่ย ไปบวชเรียนในวัดที่พ่อเคยบวช นะคะก็ เวียนวนไปหาลูกนะคะเอาข้าวเอาอาหารเนี่ยไปถวายให้ ลูกนะคะก็ เนาะด้วยความรักลูกพ่อก็เที่ยวไปหาที่วัดอ่ะแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ครูอยากจะให้นักเรียนไปอ่านต่อให้จบนะคะแล้วก็นักเรียนต้องจับใจความด้วยนะอ่านแล้วแต่ละหน้าเนี่ย อืมอ่านแต่ละหน้าแล้วนักเรียนจะต้องรู้นะคะต้องต้องต้องตอบได้ว่าอ่าหน้านี้ที่เราอ่านจบไปเนี่ยเนื้อเรื่องว่าอย่างไร นะแต่ละหน้าอ่านจบปุ๊บเราก็มานั่งคิดดูแล้วว่าสรุปแล้วหน้านี้คืออะไรใครทำอะไรอีกหน้าจนจบเลยเนี่ยนักเรียนต้องรู้นะคะว่าเรื่องนี้จบอย่างไรนะ ค่ะเมื่อนักเรียนอ่านดูแล้วเนี่ย บทนี้จะเป็นบทที่เป็นบทกลอนทั้งเรื่องเลยนะนักเรียนก็ต้องฝึกอ่านไปก่อนนะอ่านออกเสียงไปก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะมาช่วยสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนต้องอ่านด้วยตนเองก่อนนะคะอ่า เนี่ยค่ะนักเรียนก็อ่านหน้าหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด เนาะถึงหกสิบแปดเลยพอนักเรียนจะอ่านแล้วนักเรียนจะรู้สึกเพลิดเพลินนะคะถ้านักเรียนตั้งใจอ่านเนี่ยนักเรียนจะรู้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยสนุกมากเลยนะคะสนุกสนานเนาะเป็นบทกลอนแค่วรรคละสี่คำสี่คำเองนะคะจะเป็นคำที่คล้องจองกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเมื่อนักเรียนอ่านออกแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะเข้าใจความหมายนักเรียนก็จะสนุกกับเนื้อหาไปด้วยนะคะและอย่าลืมมาสรุปให้ครูฟังด้วยนะอ่าเดี๋ยว ส่วนการบ้านวันนี้นะคะครูก็ให้นักเรียนเนี่ยอ่านเนื้อเรื่องหน้าหกสิบห้าถึงหกสิบแปด นะนักเรียนอ่านแล้วเนี่ยนักเรียนต้อง จดจำให้ได้ด้วยว่า ตัวละครในเรื่องนี้เขาทำอะไรบ้างนะทำอะไรที่ไหนอย่างไรผลของเรื่องคืออะไรมีใครที่ไปกล่าวว่าสองพ่อลูกนี้ไหมอ่าแล้วสองพ่อลูกนี้เขาทำยังไงเขาแก้ปัญหายังไงนักเรียนต้องรู้นะคะอ่าเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมนะ สรุปใจความของเรื่องให้ได้ด้วยนะคะถึงจะเรียกว่า อ่านรู้เรื่องนะคะสำหรับวันนี้พบกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ